สวัสดีค่ะ มามาแซ่บนำกันเมนูวันนี้ มีผัดกระเทียมป่า ผักนะคะ ผัดหมี่จ้าใส่กุ้ง แล้วก็ปลาร้าสับหรือน้ำพริกนะคะ ข้าวสวยๆร้อนๆนะคะ มาค่ะ เมนูวันนี้มีแต่เด็ดๆโอ้แซ่บๆนะคะ ให้เด้อให้กินนำกัน อยากคิดเลย โอ้ ตาแซ่บ เมนูเด็ดๆอย่างนั้นนะคะผักค่ะ ผัก ไปเป็นกระมังเลยนี่กระเทียมป่าแล้วจ้ะไปเก็บไปเพื่อน โอ้ยน้องที่ทำงานนำกันถ้าเก็บมาฝาก เลยเป็นผัดน้ำมันหอย มามามาแซ่บนำกันจ้ะ เมนูเด็ดๆอย่างนั้น เลิกงานมา ทำกับข้าวกิน มาจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า ถ้าผิดพลาดประการใดก็โปรดอย่าถือสาหาความนะกันนะเด้อค่ะ ขอวันนี้ก็ขอพูดส่ำนี้ค่ะสวัสดีจ้า